อาการเสียงหอนที่หน้าเครื่องของเครื่อง สองเจ็ดสี่ ในบอดี้ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ผมเจออะไรมาดูกัน อันนี้เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะ ตัวนี้ไม่ใช่ไฮบริดจะเป็นคอมแบบโรตารี่ธรรมดาฮะ ตัวนี้จะมีเสียงหอนเวลาที่เขาทำงานมันจะหอนโงด เราก็ตรวจสอบพบแล้วว่าเป็นคอมแอร์จริงๆนะแต่ในระหว่างที่ผมตรวจสอบ เกี่ยวกับเรื่องคอมแอร์อยู่อะมาเจอสิ่งนี้ฮะ alternator ไดชาร์จไม่ชาร์จครับ มีไฟแบตเตอรี่โชว์ในระหว่างที่ผมตรวจเช็คเสียงคันนี้อยู่ แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของตัวไดชาร์จนะ เป็นเสียงของคอมเพรสเซอร์แอร์แต่ไดชาร์จนะไม่มีเสียงฮะ แต่ว่าเขาไม่ชาร์จไฟแล้ว น่าจะเป็นที่ตูดเสียไปแล้วฮะ เป็นตัวคัตเอาท์ที่เสีย แล้วก็ได้แจ้งลูกค้า ให้รับทราบแล้วว่าตัวไดชาร์จไม่ชาร์จ แล้วก็เสียงที่เกิดจากคอมเพรสเซอร์แอร์เป็นที่คอมแอร์ฮะ เราก็แจ้งลูกค้าลูกค้าก็อนุมัติมาเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ ผมให้ราคาไปสองราคาเป็นใหม่เทียบกับใหม่แท้ แต่ลูกค้าเลือกใหม่แท้ ราคาก็จะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวสายพาน เพราะว่าผมได้คุยกับลูกค้าไปแล้วว่าสายพานเคยเปลี่ยนมาไหมเพราะมันแตกรายงานแล้วลูกค้าก็อนุมัติให้ผมเปลี่ยนสายพานไปด้วยเลยฮะไหนๆเราก็รื้อมาอยู่แล้วก็ทำทีเดียวให้จบไปเลย โอเคฮะถ้าใครมีอะไรสอบถามเข้ามาที่ช่อง BENZ SW ได้ครับ เรายินดีให้บริการครับ ตัวไดชาร์จถามว่าซ่อมได้ไหม มันมีร้านซ่อมฮะซ่อมได้ แต่ถามว่า ถ้าเทียบกับการเปลี่ยนอะอันไหนดีกว่ากัน ยังไงเปลี่ยนก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าการซ่อมคือประหยัดค่าใช้จ่ายฮะ แต่เคสนี้ลูกค้าบอกว่าของใหม่เท่านั้นฮะใหม่แท้ด้วยครับ ราคา สองชิ้นเนี้ยมันเป็นราคาที่สูงทางเรามีส่วนลดให้ครับสำหรับลูกค้าที่ BENZ SW เรามีส่วนลดแล้วแต่ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะได้ส่วนลดเท่าไหร่คุยกับเจ้าหน้าที่ เอส เอ ดูอีกทีครับ BENZ SW ยินดีให้บริการครับ